ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกออโต้รีวิวช่องรีวิวรถยนต์ที่พาคุณไปรู้จักกับยนตรกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของรถในตำนานอย่าง สองพันยี่สิบหก Hummer H หนึ่ง ที่ครั้งนี้ไม่ได้กลับมาในแบบเดิม แต่กลับมาพร้อมพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เทคโนโลยีขั้นสูง และความดุดันที่ยังคงเอกลักษณ์เอาไว้ครบถ้วน Hummer H หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์ที่แข็งแกร่งตามสไตล์เดิม ด้วยโครงสร้างทรงเหลี่ยมสุดคลาสสิก บ่งบอกถึงความเป็นรถออฟโรดพันธุ์แท้ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ โลโก้ Hummer ที่เด่นชัดและไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรงทันสมัยล้อขนาดยักษ์แบบ สามสิบแปด นิ้ว และซุ้มล้อทรงเหลี่ยมยกสูงทำให้ตัวรถดูแข็งแกร่งพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมเสริมความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาลง พร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและสน็อกเกิลติดตั้งจากโรงงานสำหรับการลุยน้ำโดยเฉพาะ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงคือระบบขับเคลื่อน เพราะ เอช หนึ่ง รุ่นใหม่นี้เปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ด้วยแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ Ultium ของ จี เอ็ม ซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งรุ่นมอเตอร์คู่และมอเตอร์ สาม ตัว รุ่นสูงสุดให้กำลังถึง หนึ่งพัน แรงม้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดใหญ่ขนาดนี้ ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งอยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ได้ในเวลาเพียง สิบ นาที ระบบช่วงล่างแบบปรับระดับได้พร้อมระบบเลี้ยว สี่ ล้อและโหมด Crab Walk ช่วยให้รถสามารถเคลื่อนไหวแบบเฉียงได้ เหมาะกับการลุยทางแคบหรือพื้นผิวขรุขระ ลุยได้ทุกสภาพพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหินทรายหิมะหรือโคลนกล้อง Ultra Vision ให้มุมมองรอบทิศทางรวมถึงใต้ท้องรถ เพื่อความแม่นยำในการขับแบบออฟโรดขั้นสุด ระบบกระจายแรงบิดแบบอัจฉริยะช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบใหม่หมด ผสมผสานความหรูหราเข้ากับความแข็งแกร่งในแบบ Hummer ด้วยเบาะหนังระดับพรีเมียมพื้นยางกันลื่น และไฟตกแต่งแบบ Ambient Light มีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสามจุดสี่ นิ้วพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ได้อย่างสะดวก หลังคา Infinity Roof แบบถอดได้ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งราวกับขับขี่แบบเปิดประทุน Sky Panel สามารถถอดแยกชิ้นเก็บไว้ท้ายรถได้ พร้อมช่อง ยู เอส บี-C หอลายจุดที่ชาร์จไร้สายและระบบแอร์ปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ เบาะหลังนั่งสบายมีพื้นที่เหลือเฟือ ส่วนด้านท้ายรถมีช่องเก็บสัมภาระมากมาย พร้อมอุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับต่อเครื่องใช้ต่างๆ หรือแคมปิ้ง ด้านความปลอดภัย เอช หนึ่ง ใหม่จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถกล้องมองรอบคันพร้อมระบบช่วยขับอัตโนมัติสำหรับการลุยทางออฟโรด ใช้ เอ ไอ คำนวณเส้นทางและปรับการควบคุมให้เหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ รุ่นสูงยังมาพร้อมระบบกล้องอินฟราเรดสำหรับการขับในเวลากลางคืนอีกด้วย รุ่นย่อยมีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็น Adventure Overland หรือ Tactical แต่ละรุ่นมีเอกลักษณ์และฟีเจอร์เฉพาะตัว เช่นราวหลังคาเสริมพ่นสีแบบด้านชุดแต่งทหารหรือแผงโซลาร์เซลล์สำหรับชาร์จไฟขณะจอด รถรุ่นนี้เหมาะทั้งกับสาย Adventure คนชอบเดินทางแบบ off-grid หรือองค์กรกู้ภัยก็ตาม ประสบการณ์การขับขี่ถือว่าน่าประทับใจมาก แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่สามารถขับขี่ได้ลื่นไหลและนิ่งมากด้วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำจากแบตเตอรี่ใต้ท้อง ระบบเบรกพลังงานไฟฟ้าแบบปรับได้ให้ความแม่นยำสูง โดยเฉพาะเมื่อขับลงทางลาดชันเสียงรบกวนต่ำความสบายระดับรถ เอส ยู วี หรูทำให้สามารถใช้ขับในเมืองได้อย่างสบายใจ ระบบชาร์จไฟรองรับทั้งแบบบ้านและแบบ ดี ซี Fast Charging ที่สถานีชาร์จของ จี เอ็ม การชาร์จเต็มใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีพร้อมแอปควบคุมรถจากระยะไกลตรวจสอบสถานการณ์ชาร์จติดตามตำแหน่งหรืออัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ได้อย่างสะดวกสบายตัวรถยังมีโซลาร์เซลล์เสริมและชุดชาร์จแบบพกพาอีกด้วย ราคาของ สองพันยี่สิบหก Hummer H หนึ่ง เปิดตัวประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาท และรุ่นสูงสุดอาจแตะระดับ ห้าจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับชุดแต่งและออปชั่นเพิ่มเติม แม้จะเป็นราคาที่สูงแต่ก็ถือว่าสมกับเทคโนโลยีและความสามารถที่รถคันนี้มอบให้ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับสิทธิประโยชน์จากนโยบายรถพลังงานสะอาดในหลายประเทศอีกด้วย สรุปแล้ว Hummer H หนึ่ง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่ทรงพลังและชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นของรถออฟโรดในตำนาน ด้วยการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานไฟฟ้า การออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน สมรรถนะสุดโหดและเทคโนโลยีระดับไฮเอนด์ถือเป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้รักการผจญภัย คนรักเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งผู้ใช้ในหน่วยงานเฉพาะกิจที่ต้องการรถที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจ อีกอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องอีกออโต้รีวิวเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถเด็ดๆจากทั่วทุกมุมโลก